วันนี้อากาศร้อนจัดมากเลยนะคะ แม่ก็ได้ทำการเอาก้อนน้ำแข็งนะคะ ใส่ไปในถ้วยแล้วก็ให้เจ้าอ้วนเขาเลียกินนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เด็กๆเขากินน้ำผสมน้ำแข็งหน่อยนึง แม่ก็ไม่ได้เอาน้ำแข็งใส่ให้เยอะนะคะ ก็ก้อนสองก้อน เพื่อดับความร้อนหน่อยนะคะ เด็กๆเขาก็กินกันใหญ่เลยนะคะ อากาศร้อนมาก อ้วนกินเลยลูกกินเลยนะครับ อ้วนนี่เขาชอบอยู่แล้วนะคะ น้ำเย็นเนี่ย โอ้ยเลียไม่ยอมหยุดเลยค่ะ กินยาวเลยอ้วนแบ่งให้วันใหม่กินมั่งนี่ลูก แบ่งให้น้องกินมั่งลูกนะ ฮะ เออ นำโชค นำโชคก็มานอนอ้อนแม่นะคะ แม่ก็ถูพื้นถูอะไรให้มันเย็นนะคะ แล้วก็เอาลูกๆเนี่ยก็มานอนพื้นกัน นำโชคก็อ้อนแม่นะคะ ร้อนไหมคะลูก อดทนหน่อยนะคะ เดี๋ยวไว้ก็หน้าฝนแล้วลูก เดี๋ยวก็สิ้นเดือนแล้ว เดี๋ยวก็หน้าฝนแล้วนะคะ นำโชคก็อ้อนแม่นะคะ เขาเป็นแม่ของเจ้าอ้วนนะคะ เหงาเจ้าอ้วนกินน้ำเสร็จนะคะ ก็มานอนแผ่สบายใจเลยนะคะ แล้วก็แม่ก็เปิดพัดลมให้ อ้วนเอ้ย อ้วน สบายใจแล้วนะ กินน้ำเย็นแล้วนะ ก็เป็นทุกปีนะคะ ถ้าช่วงหน้าร้อนทีไรเนี่ย ก็จะสงสารแต่ลูกๆนะคะว่าขนาดคนเราไม่มีขนยังร้อนเลยนะคะ แล้วเขามีขนเนี่ยเขาคงจะร้อนมาก แม่ก็เนี่ยค่ะ พอตอนช่วงบ่ายนี่ยิ่งร้อนจัดเลยนะคะ แม่เปิดพัดลม2ตัวเลยเป่าทั้งข้างนอกข้างในนะคะ เด็กๆเขาก็จะมานอนเนี่ยค่ะ สุมกันอยู่ตรงหน้าพัดลมเลยนะคะ เอ้ย นำโชคมา เดินใหญ่เลย